สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแม่ลูกกันนะคะ
แม่ลูกอะไรคะ แม่ลูกนางเงือกเหรอคะ
ค่ะ
ว้าว ซื้อมาในราคาเท่าไหร่เอ่ย
10 บาทค่ะ
59 บาทเอง
9 บาทค่ะ
ใช่เลยค่ะ ฟังไม่ผิดแล้วค่ะ ราคา 59 บาทเท่านั้นเองนะคะ เราไปแวะซื้อขนมกัน แล้วก็ไปเจอ เจ้าตุ๊กตาแม่ลูกน่ารัก คู่นี้นะคะ ที่ร้านสหทวีกิจนะคะ ที่เชียงรายนะจ๊ะ เขาจะขายของถูกมากเลย นี่ เวลาเรามาเล่นเราก็จะได้ไม่ต้องกลัวเสียหาย ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะทุกทีถ้าเป็นบาร์บี้จริงนี่คุณแม่จะเสียดายมาก เวลาน้องนะโมเอาไปทำอะไรรุนแรงนะคะ คุณภาพของตุ๊กตานะจ๊ะ ผมก็เป็นสีม่วงสวยงามอยู่นะคะ พลาสติกนะคะ เป็นหาง นี่แขนก็ขยับได้ ด้านหลังมีสวิตช์เปิดไฟได้อีกต่างหากนี่ เขาแถมถ่านในตัวมันด้วยนะคะ 59 บาทคุ้มมากเลย มาดูเจ้าตัวเล็กนะคะ เงือกน้อยของเรานะคะ เวลาอยู่คู่กันเธอน่ารักมากเลยอะ่ะ เงือกแม่ลูกเนี่ย ตัวเล็กจะผมสั้นนะคะ กว่าคุณแม่ แล้วก็ปลายหางเนี่ยค่ะ ขยับได้ด้วยนะ ตัวเล็กเขาจะไม่มีไฟนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะปลอดภัยในการที่นำไปว่ายน้ำจริงนะคะ น้องนะโมชอบถามจะเอาตุ๊กตาบาร์บี้ไปว่ายน้ำ คุณแม่ก็เลยบอกว่าเอาตัวนี้แทนแล้วกันนะคะ ว่ายให้เต็มที่เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ส่งเสริมจินตนาการของเด็กๆได้ประมาณนึงนะจ๊ะ ในราคา 59 บาทคุ้มมากเลยนะคะ นี่ค่ะ คราวหน้าจะมารีวิวอะไร รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ